สวัสดีก้มสวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูกระบวนการเกิดเชื้อรานะครับ ว่ามันเกิดอย่างไรนะครับ มันจะมีการ บริหารจัดการอย่างไรนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้มันเกิดนะครับ อันดับแรกคือเราต้องทำความเข้าใจว่า ในระบบนิเวศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชเชื้อโรคเนี่ย มันจะมีการต่อสู้กัน นะครับ ต้นไหนที่มันอ่อนแอนะครับ มันก็จะถูกเชื้อรา กัดกินเข้าไป นะครับ อันดับแรกที่เราต้องรู้คือเราจะต้องสร้างความแข็งแรงนะครับ ให้กับพืชของเราก่อน นะฮะ เพื่อเป็นการเพื่อตัวของมันเอง นะครับ มันสามารถที่จะต่อกรกับ เชื้อราได้นะครับ เป็นการ เสริมกำลัง นะครับ ให้กับตัวของมัน ให้มันมีภูมินะฮะ แล้วก็มัน จะต่อสู้กับเชื้อโรคเชื้อราได้นะครับ แล้วก็กระบวนการเกิดเชื้อราเนี่ยนะครับ มันอีกเรื่องนึงคือมันจะเกิด กับส่วนที่ คือถ้าเราดูแลอย่างดีนะครับ มันจะเกิดกับส่วนที่เป็นใบล่างนะครับ อย่างเงี้ย ทำไมต้องเกิดกับใบล่าง เพราะว่า ใบล่างเนี่ย มัน พืชกำลังจะทิ้ง นะครับ พืชกำลังจะทิ้ง นะครับ ใบมันกำลังจะเสีย ใบมันกำลังจะเปื่อยนะครับ แล้วก็ด้วยหน้าที่ของเชื้อราเนี่ยนะครับ หน้าที่ของมันคือเป็นการย่อยของเสีย นะครับ อ่า มันก็จะเกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา รู้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะป้องกันนะครับ อันดับแรกคือ เราต้องช่วยถอน คือพอ พอพืช ผักของเราเนี่ยมันเริ่มทิ้งใบล่างใช่ไหมฮะ เราอย่ารอให้มันทิ้งก่อนนะครับ เราเด็ดออกก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราไม่เด็ดออกแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเป็น ที่เพาะเชื้อนะครับ ที่มันจะลามไป ด้านบน นะครับ เปรียบเทียบง่ายก็คือมันเป็นใบที่ต้นมันจะทิ้งแล้วนะครับ เชื้อราก็จะมาทำหน้าที่ของมัน ในการย่อย นะฮะ เราก็อย่าปล่อยให้มันทิ้งก่อนนะครับ พอมันเริ่มจะทิ้ง เราก็มาเด็ดออกซะ นะฮะ นี่มันก็เริ่มทิ้งแล้วนะครับ ใบล่างนะฮะ อ่า อ่า เนี่ย อ่า นะครับ เราก็เด็ดทิ้ง มันก็จะช่วยป้องกันได้นะครับ ป้องกันในเรื่องของการลามต่อ นะฮะ อันนี้เป็น เป็นพืชที่เราป้องกันแล้วนะครับ เราพ่นชีวภัณฑ์นะครับ เพื่อช่วย ในเรื่องของให้พืชนั้นได้ เป็นตัวช่วยอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วยป้องกันเชื้อราให้มัน นะครับ สังเกตถ้า พืชที่เราพ่นชีวภัณฑ์นะครับ ดูแลมันเนี่ยนะฮะ มันก็จะเกิดแค่เฉพาะใบล่าง นะครับ เฉพาะใบที่มันจะทิ้ง นะครับ แต่ถ้าเป็นผักที่เราไม่ได้ ดูแลตั้งแต่แรกนะครับ เวลามันเกิดมันก็จะเกิดจากตรงยอดเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเชื้อราได้โจมตีเข้าไปที่ต้นมันแล้วนะครับ ในส่วนที่มัน มันแข็งแรงอ่ะ มันอ่อนแอไปแล้ว นะครับ ตอนนั้นเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่า มันจะไม่รอดนะครับ เพราะว่า มันแพ้ให้กับเชื้อราแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นใบล่างเนี่ย เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้นะครับ โดยการเด็ดทิ้ง นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ที่ต้องมาช่วยเด็ด เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เชื้อราเนี่ยมัน มันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เติบโตได้ดี นะอย่างเนี้ยนะครับ มันจะเกิดแค่ใบล่างนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเด็ดทิ้งไปทั้งต้นนะครับ อ่า คือมัน จะเป็นใบที่มันทิ้ง นะครับ ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ พฤติกรรมของมัน นะครับ เราถึงจะบริหารจัดการได้ถูกนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะฮะ พอมันเกิดแล้วเนี่ย เราก็เด็ดทิ้งไปทั้งต้นเลยนะครับ ซึ่ง เสียดายนะครับ อ่า มันยังไปต่อได้ นะฮะ อ่า สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจากใบล่าง แสดงว่าพืชของเรายังแข็งแรงอยู่ เพราะว่ามันเกิดจากใบที่มันทิ้ง นะครับ แต่ถ้ามันเกิดจากช่วงบนของใบ แสดงว่าพืชของเราเนี่ยแพ้เชื้อราไปแล้ว นะครับ เราจะเป็นที่ต้องเด็ดทิ้งนะครับ เพื่อ ป้องกัน ป้องกันการเพาะเชื้อในแปลงที่มันจะเพาะต่อไป แล้วก็ไปติดกับ แปลงอื่นๆนะครับ กับต้นอื่นๆ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูต้นที่มันแพ้แล้วนะครับ ต้นที่มันแพ้การแข่งขันเนี่ย ผมก็เด็ดออกเลยนะฮะ เนี่ย ต้นนี้คือ มัน มันพิการตั้งแต่ มันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ มันแพ้การต่อสู้นะฮะ เนี่ย <coughs> มันแพ้การต่อสู้นะครับ มัน มันเกิดจากใบ คือมัน มันไม่สมบูรณ์ตั้งแต่แรก พอมันไม่สมบูรณ์แต่แรกเนี่ย มัน มันเป็นพืชที่อ่อน มันอ่อนแอนะครับ มันทำให้เชื้อราสามารถโจมตีได้นะครับ สังเกต จากใบล่าง นะครับ แล้วก็ขึ้นมาสู่ใบบนเนี่ย มันจะติดหมดเลยนะครับ อ่า มันไม่ไหวแล้วนะครับ ตัวนี้ จำเป็นต้องเด็ดออก นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย ต้นนี้จะเป็นต้นที่เพาะเชื้อนะครับ ในแปลงนั้น นะฮะ เชื้อรามันก็จะเกาะเต็มใช่ไหม พอมันเกาะเต็มเนี่ย มันก็จะมีสปอร์ แล้วก็ติด ไปตามต้นอื่นๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นประสบการณ์ของเรานะครับ ที่เราเรียนรู้นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน อ่า แล้วก็มาบอกต่อให้กับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ไปปฏิบัติต่อนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ